พี่น้องครับ คลิปประวัติศาสตร์2คลิปไม่พอ ต้อง3คลิป4คลิป เพื่อบันทึกใน Facebook YouTube Facebook ของสมาคม Facebook ของต๋อยกูวัน และก็ลง YouTube ด้วย วันนี้ถ่ายไป2คลิปยังไม่ได้สัมภาษณ์เลย เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่จะสัมภาษณ์ไม่สามารถข้ามไปได้คือใครเอ่ย พี่เบ๋าเจ้าของอรพินค้างไม้ ผู้ที่ดูแลสุสานมาโดยตลอดแบบฟรีนะครับ วันนี้ต้องสัมภาษณ์ให้ได้ พอดีว่าพี่เบ๋ามาเพิ่งมาถึงก็เลยขออนุญาตสัมภาษณ์พี่เบ๋าว่าคลิปนี้เป็นคลิปประวัติศาสตร์ที่พี่ตุ๋ยมาทำเหือดให้พี่ลานเมียพี่ตุ๋ยแล้วก็ทำเหือดให้พ่อแม่ต๋อยกูวัน พี่เบ๋ามีความรู้สึกยังไงครับ เรื่องการทำเหือดครับพี่เบ๋า
ครับสวัสดีครับ พอดีวันนี้นายกต๋อยแล้วก็พี่ตุ๋ยมา ผมก็เลยมาสมทบด้วย แล้วผมมาเห็นคนงานกำลังขุดเนี่ยครับ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา 80% แล้วครับผม นายก เดี๋ยวต่อไปก็จะเทปูนหรือว่าหินอ่อนอะไรก็ว่าอีกเรื่องหนึ่งแต่วันนี้ผมมาผมภูมิใจแทนสุสานตรงนี้ มันคืบหน้าไป 80% แล้วครับผม
ครับ
ก็ดีใจกับทางสุสานแล้วก็ทางนายกต๋อยด้วย
ครับ
ก็มีคำพูดแค่นี้ครับผมครับครับสวัสดีครับ
พี่น้องทุกท่านสัมภาษณ์ตรงนี้คือที่ทำเหือดของพ่อแม่ต๋อยกูวัน เพราะฉะนั้นพี่เบ๋าต้องไปยืนสัมภาษณ์ที่เหือดของพี่ลานเหงียนทียังไงผมเชิญเหงียนทีที่ตรงจุดของพี่ตุ้ยพี่ลานเลยนะครับ ผมเชิญนะครับพี่เบ๋าเชิญทางโน้นเลยครับพี่เบ๋ามาพี่น้องทุกท่านต๋อยกูวันพาพี่เบ๋าพี่ตุ้ยมาที่เหือดของหมายล็อกที่1ล็อกที่2ก็คือของพี่ลานพี่ตุ้ยนะครับ พี่น้องเหือดนี่ทำอันหนึ่งทำเทเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้าแบบเทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องดูนะครับ ดูเข้าแบบเทเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ครับนี่ทำงานว่องไวมากเลย สมกับพี่ตุ้ยผู้รับเหมาใหญ่แห่งจังหวัดมุกดาหารจริงเลย พูดปุ๊บแกทำปั๊บแกเข้าใจง่าย และแกออกแบบให้เรียบร้อยด้วย วันนี้พี่เบ๋าก็มาสัมภาษณ์ที่เหือดของพี่ลานพี่ตุ้ยนะครับยังไงพี่เบ๋ามีเห็นการทำเหือดของพี่ตุ้ยหรือเห็นการก่อสร้างเป็นยังไงบ้างครับพี่เบ๋าครับ
ครับคลิปที่สองนี้ก็คือผมตั้งแต่ผมเกิดมานะ ผมยังไม่เคยสัมผัสตรงนี้เลย ส่วนมากจะไปเห็นตามวัดที่ว่าเขามีพวกโกดพวกอะไรเนี่ย แต่ของคนเวียดเราเนี่ยผมเพิ่งเห็นที่นี่ครั้งแรกครับนายกต๋อย ขนาดผมก็ออกจากบ้านตั้งแต่วัยรุ่นน่ะเนาะผมก็ผ่านอย่างเดียว แต่วันนี้ผมมาเห็นของจริง ผมก็ ก็ภูมิใจครับผม ภูมิใจแทนสุสานไทยที่เชื้อสายเวียดนามของจังหวัดสระบุรี ก็ดีใจแล้วภูมิใจครับผม ครับ
พี่ตุ๋ยมีอะไรจะสัมภาษณ์หน่อยไหมครับพี่ตุ๋ย พี่ตุ๋ยบอกว่ามาสุสานทีไรรู้สึกภาคภูมิใจในผลงานที่พี่ตุ๋ยทำมากับมือเลยนะครับ พี่ตุ๋ยนี่ทั้งหมดนี่พี่ตุ๋ยเป็นคนดูแล โดยมีทีมงานของคุณหนูฐานพัฒน์ ตันเจริญวัฒนา ก็คือลูกชายพี่ตุ๋ยนี่แหละ ทั้งหมดทำฟรีครับ ไม่มีใครได้ตังค์หมด รวมทั้งต๋อย กูวันติดสอยห้อยท้ายไปด้วย วันนี้ต๋อย กูวันก็เลยขออนุญาตรีวิวคลิปประวัติศาสตร์อีกคลิปหนึ่งของการทำเฮวี๋ยดที่สุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทย โดยมีพี่ลานกับพี่ตุ๋ยเป็น พี่ลานเป็นเฮวี๋ยดคนแรกที่ทำแห่งนี้นะครับ ต๋อย กูวันรายงานจากสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทย จังหวัดสระบุรีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ